สวัสดีครับ สวัสดีชาว RoV ทุกๆคนเลยนะครับ ตอนนี้เองเราก็อยู่ที่เซิร์ฟ เวียดนาม beta นะครับผม บอกเลยนะฮะว่าวันนี้จะมารีวิว คือเล่นตัวอะไรก็ได้นะฮะ แต่จะพามาดูว่าไอ้นกสองหัวหรือว่านกต่อที่ผมเรียกกันนะฮะ มันมีความสามารถจริงๆ อย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับผม เอาเป็นว่า ผมจะเล่นเจ้าตัวไหนดีวะ งั้นเล่นเจ้าตัวนี้ด้วยกันนะครับผม Q Growth Growth อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ซึ่งผมก็ยังเรียกชื่อมันไม่ถูกนะฮะตัวนี้ นะครับ น่าจะว่า Q Growth นั่นแหละครับ เลือกตัวนี้ละกันนะ โอเค แต่เพื่อนของเราก็คือไม่ได้สนใจนะครับ ว่าทีมจะสมดุลหรือเปล่า แต่เราก็เลือกไปก่อนละกันเนาะ ไม่ว่าจะมีลอเลี้ยว นาคอส ซุนหงอคง แล้วก็ มูลาดนะครับผม เลือกไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ฮะอ่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะว่าสายฟาร์มฝั่งนู้นถ้าเราตีนกไปแล้วนะฮะเราจะเห็นคนฟาร์มหรือเปล่าแย่งตีนกครับวันนี้ <laughs> นะครับผมอ่ะ ไป ถือว่าเน็ต ก็สัญญาณอ่อนนิดหนึ่งนะเพราะว่า เหมือนกับว่าต่อให้เราไม่ได้ใช้ VPN นะครับแต่เราก็ยัง ต้องใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างความเร็วสูงแหละนะฮะในการเล่นเซิร์ฟ beta ของเวียดนามนะครับผมถ้าเน็ตช้าหน่อยก็โอกาสที่จะกระตุกแล้วก็ delay ค่อนข้างเยอะนะครับ จะมาลองเล่นตัวนี้ดูนะครับผม ถือว่าตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว รอสักครู่นะครับเพราะว่าเน็ตบางคนยังไม่ร้อยเลยแต่เราร้อยแล้วอะ เราร้อยก่อนเพื่อนเลยนะเมื่อกี้ คือนกสองต่อ นกสองต่อ นกต่อหรือว่านกสองหัวที่ผมเรียกกันเนี่ยคือ เอาจริงๆอ่ะมันโกงไหมมันโกงมากเลยนะคือเราสามารถ ฆ่าเราให้มันเห็น เขาเรียกว่านะให้เห็นว่าเราอยู่ไหนก็ได้อ่ะ ไม่ใช่ให้ฝั่งคือเราเห็นความเคลื่อนที่ของฝั่งตรงข้ามแบบไหนก็ได้อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเอา เต่าไม่ใช่เอาเต่าเสียเอานกดีกว่า ปกติเราจะมาแอบตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ใช่ไหมฮะถ้าเป็นปกติของเราเลยแต่ถ้ากรณีที่เป็นนกนะฮะดูครับเดี๋ยวผมตีนกก่อน ตีนกก่อน <laughs> เอานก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  ปึ๊บปึ๊บ เอาเร็วเร็วเร็ว ไม่มีอะไรครับตอนนี้ตีนกกันก่อน อย่าเข้ามานะเว้ย โอเคไปเลยนกนี่เห็นไหมฮะมันบินไปแล้วมันบินไปแล้ว มันบินไปแล้ว มันไปสำรวจแล้วครับ เฮ้ยนี่ เคสว่าไง เจอเข้ามาครับเจอเข้าไปครับตีไวครับมึงไม่ทันกูหรอก โอ้โห แต่ยังว่าละเคสมันมีเกาะฮะ เอาดิ โอ้ยโอเคจัดไปครับ ระเบิดตู้มเลย <laughs> มันเก่งจริงอ่ะผมว่าตัวอื่นที่มันเข้าแซงคิวทุกครั้งอ่ะ คืออาจจะเป็นว่าตัวนี้มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆนะฮะ รีบเอาเต่าสิไม่มีใครเอาเต่าฝั่งนู้นเลยอ่ะจะแย่งเต่ากันนะ <laughs> ป๊าบ ตีไวมากครับไวจริงไวจริง โอ้คืออุ๊ยนาคอน คือไม่จำเป็นจะต้องไอ้นี่เลยนะครับ เฮ้ยแน่หวัดดีเพื่อน อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สุนงอโค้งจัดไปเดี๋ยววิ่งเข้าไปสวนวิ่งเข้าไปสวน อยู่ไหนอยู่ไหนมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว เฮ้ยระวังเคสระวังเคสระวังเคสแปลงร่าง ถอยก่อนครับ คือเราเล่นแบบว่าแต่ละคนจะบอกว่า test กันนะคือเขาไม่ได้ค่อยใส่ใจว่าจะชนะหรือจะแพ้เพราะว่าเขาจะมาเล่นฮีโร่ซะส่วนใหญ่ฮะแบบฮีโร่ที่ไม่เคยเล่นแล้วไม่มีตังค์ซื้ออะไรเงี้ย ผมบอกของอะไรก็ไม่รู้นะมันสุ่มให้มั่วเลยน่าจะเป็นดูดเลือดหรือเปล่าเมื่อกี้นะฮะ นี่ก็จะมีโอ้ยังมีดาบตีไว้ด้วย นะครับช่างเขา <laughs> จะให้ออกแบบนี้ก็แล้วแต่นะฮะ เอ้ย ไม่เว้ยไม่เว้ยกูเอาเอง <laughs> เฮ้ยมันจะมาตีใช่ไหมนะคอนมันจะยังมาตีนกเลยอ่ะ นับภาษาอะไรอะครับ เอาไหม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 นะคอส <laughs> นาคอสยังตายครับ <laughs> เก่งไว้นี่นะเก่งจริงนะฮะอาจจะเป็นว่าฝั่งนู้นเล่นไม่เป็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันค่อนข้างแจ่มเลยแหละ ตึ๊บ วิ่ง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  ลิงจ๋าลิงกลับบ้านไป <laughs> ผมบอกแล้วว่านกนี้มันหัวเป็นนกสองต่อจริงอ่ะ นาคอสยังมาแย่งอ่ะ นะครับผมเดี๋ยว ไม่มีใครเอามังกรนะฮะที่นี่ เดี๋ยวเอาไงต่อเดี๋ยวเราไปสู้ก่อนเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ โอ้เสียป้อมไปแล้วฮะ ไป ไอริรอกันก่อนรอฉันก่อน ไอริจ๋า อยู่ไหนอยู่ไหน ไปไหน ไปไหนเอ้ย โอ้ยเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปดิ รอก่อนโอ้ไม่ทันฮะจังหวะนี้ ตีเต่าก่อนครับไป ตีโดก่อน ป๊าบเขาให้ครับ ตี โอ้โหตีไวมากไอ้ที่มันตีไวเพราะมันออกของตีไวนี่แหละ แต่จริงๆตอนแรกๆมันก็ตีไวอยู่นะ ไปไหน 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 อุตส่าห์ใช้อติแล้วเพิ่งจะไปไหน <laughs> โอ้โห ไม่ไหวครับ หนีไปก่อนนะ มันเร็วกว่าเรา ปึ๊บ เอาเกาะก่อนดีกว่านะฮะปึ๊บ โอ้โห กระตุกมากครับ ตอนนี้กระตุกกระตุก โอ้โห ตึ๊บ เดี๋ยว กลับบ้านก่อนดีกว่าครับ ปึ๊บ โอ้โห เมื่อกี้คือเน็ตมันเปลี่ยนเน็ตนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไป ไม่มีใครอยู่ล่างเลย เราไปเองก็ได้ ด้านบนซุนหงอคงดูหน่อยแล้วกัน <laughs> คือมันเป็นการเล่นเหมือนคนเล่นเริ่มต้นนะฮะ ไม่ได้ใส่ใจเรื่องแมปสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็โอเค ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังคงจะ พยายามเล่นให้ตามวิธีการเล่นของเขาแล้วกัน เฮ้ย มาดิ ใครก็ได้เข้ามาลุมช่วยหน่อยดิ ไปไหน ไม่ไปก็ได้วะ นกครับ ตีนก <laughs> แย่งตีนกครับ ป๊าบ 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 แป๊บ เสียใจด้วยนะฮะ เยสเค ไม่ทันมันนะฮะ มันไปไวมาก สำหรับนินจาตัวนี้นะครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นเลยนะ ใครอยู่ไหนอะไรยังไง แต่คือไอ้วงกลมนั้นต้องอยู่ในรัศมีด้วยนะครับ คือโดนกลมๆไอ้นั่น คือพวกมันนะมีโอกาสที่จะต้องวิ่งหนีแล้วก็หลบไอ้กลมๆนกนั้นได้ที่มันเป็นวิญญาณนะครับ ไม่ใช่ว่ามันบินไปแล้วจะเห็นหมดนะ ไม่ใช่นะครับ อยู่ไหนไอริ กูจะคิวมือสักทีแม่งไม่ได้คิว เดี๋ยวเข้าไปช่วย เดี๋ยวเข้าไปช่วย แหม วิ่งมาเลย วิ่งมา จะได้นะ ตีนี่ก่อนก็ได้อ่ะ เฟี้ยวฟ้าว เก็บครับ เก็บ โอเค จัดไปครับ โอเค เสียอันตีไปเบาๆ เปล่าๆนะ <laughs> เพราะว่าใช้ไม่กี่ครั้งก็หมดแล้วอ่ะ เอ้ย โดนนะก่อน โดนนะก่อน หนีให้ทัน หนีให้ทัน ไอ้เหี้ย ไม่ทัน ลิง ลิงอย่าเข้ามา ลิง ไอ้เหี้ย ติด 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 เอ้ย ใช้แม่งให้มั่วไปเลย <laughs> ใจเย็นเว้ย ใจเย็น อย่าไล่ตาม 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 โอ้โห มันไล่มาไม่ทันครับ โอ้โห เลือดแล้วก็มานาจะหมดด้วยอะ <laughs> ไป ป๊าบครับ นี่ โอ้ โชคดีครับ โชคดี โอ้ หายใจแทบไม่ออก ไป ทีมเราตอนนี้นำอยู่นะ11-5นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปบุกกับเพื่อนละจะไปแก๊งกับเพื่อนดีกว่านะครับรอบนี้ไม่ไปตีเต่าเล่นแล้วไอ้ตีนกเล่นแล้ว ปึ๊บปึ๊บระวังนะฮะ จังหวะนี้ฮะมาแล้ว โอ้โหเลือดฟาด ไอริมาไอริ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  โอ้โห เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคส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  หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนมึงอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไอ้ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเลยจัดไปเลยนะคอสจัดไปจัดไป ไอ้เหี้ยกลัวมันระเบิดป่ะ โอ้โหตายครับ เสียดายจะกลับไปก็ช่วยเพื่อนก่อนนะฮะ ถือว่าอย่างน้อยนาคอสก็ยังได้เคสครับแต่นาคอสของเราก็จะตายแล้วหนีไปก่อนเลยเร็วเร็วเร็ว หนี แต่ทันไม่ได้นะป้อมช่วยด้วยเก็บเลยโมลาสโมลสช่างแม่งจำชื่อไม่ได้ <laughs> ร้ายกาจมากครับ อูมันสนุกดีนะฮะรอบนี้โอเคมังกรได้ไปแล้วนะฮะ16-9แล้วนะครับ <laughs> นาคอสพูดอะไรไม่รู้นะภาษาเวียดนามนะครับผม ไปตอนนี้เราบุกเลยครับบุกเลย ตอนนี้มันตีเต่าครับตีนกกันอยู่ <laughs> นี่ก็ตีเต่าตลอดเลย ป้าเข้าไปเก็บครับปึ๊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 บแค่เตือน ยิงเข้าไปครับ เอาเกาะมาแล้วตัวนี้คือพยายามเน้นเกาะนะเพราะว่ายืนอยู่กลางวงนานๆนะตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง damage หรือว่าโจมตีแรงนะฮะไม่ต้องนะครับอุ้ยเห็นนกด้วยเห็นไหมพวกมันซุ่มอยู่เราเห็นมันเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่ตายครับไม่ตายไม่ตาย นาคอส เอ้ยเอ้ยหน่อยเดียวโอ้โหเมื่อกี้ยืนนานมากอะมันโอ้โห แต่เราก็ได้นะเฮ้ยเราได้หนึ่งตัวแต่เราได้หนึ่งตัวยืนนานมากครับเมื่อกี้ถือแบบเลือดน้อยมากแต่เราแบบยังยืนอยู่นานเพราะว่า skill ตัวนี้นะฮะเป็น skill ที่แบบเขาเรียกว่า เพิ่มพลังนะฮะแล้วก็ฟื้นฟู HP 40 นะฮะผม แล้วก็จากการโจมตี3ครั้ง นะฮะหาก HP ต่ำกว่า30จะฟื้นฟูเพิ่มขึ้นอีก 100% โอ้โหจริงเลยอ่ะ ยิ่งกว่าลิปโป้อีก ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ <laughs> ยังเล่นไม่จบเกมเลยครับชนะแล้ว โอ้บอกเลยนะว่า ตัวนี้ผมว่าที่มันมาช้าเพราะมันอาจจะเก่งก็ได้นะความรู้สึกว่าผมว่ามันเก่งจริงนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Kil'Groth ตัวนี้นะครับโอเคนะฮะ เฮ้ยมันบอกเปอร์เซ็นต์มันบอกอะไรด้วยนะเนี่ย บอกว่าได้เงินเท่าไหร่ค่าเท่าไหร่คือพลัง ค่าเท่าไหร่แล้วก็อะไรเนี่ยป้องกัน battle อะไรของมันไม่รู้นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะ เอาไว้ว่ารอบหน้าผมจะทำคลิปใหม่แล้วกันนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นแค่เป็นการสมมุติ เขาเรียกว่าอยากให้เห็นว่าไอ้นกสองต่อหรือว่านก หัวนกต่อตัวเนี้ย นกสองหัวเนี่ย <laughs> นะฮะว่ามันมีประสิทธิผล จริงๆหรือเปล่านะครับผมก็ถือว่ามันก็โกงจริงแหละ มันเห็นหมดเลยอะว่าฝั่งตรงข้ามมันฟาร์มอะไรอยู่ buff แดง buff ฟ้ากันหรือเปล่านะครับผมโอเคขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง jingle bell ให้รีวิวรีเกมเมอร์กันด้วยละกันนะครับ ไปแล้วฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม